เมื่อกี้ฉันเห็นเด็กๆในซอยเว้ย มีหลายคนนะแบบจับมือกันเว้ยเดินกันไป ซื้อของเซเว่นเงี้ยหรือบางคนอ่ะ ขี่จักรยานไปรับแฟนเนี่ยที่เลิกงานเนี่ย ฉันว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ถามว่า เราอ่ะ สามารถไปรับผู้หญิงได้ไหมอ๋อถ้าพูดจริงๆมันก็ลำบากใจเหมือนกันนะ ทำไมวะ เพราะบางทีกูก็ว่างว่ะแล้วบางทีกูก็ไม่ว่างว่ะ อ่ะนั่นแหละเพราะถ้าเกิดบางทีมึงว่างใช่ไหมอย่างนั้นก็มองแบบมันก็มีคนคนที่แฟนเดินกลับบ้านใช่ไหม ก็แสดงว่ามันก็ต้องเป็นแล้วแต่คนนะว่าแบบ ฉันว่างวันนี้เธอว่างวันนี้อารมณ์ประมาณเนี้ยเข้าใจป่ะของแบบเนี้ยมันก็แล้วแต่บางที ผู้หญิงเขาบางทีก็ให้ผู้หญิงเขาเดินกลับบ้านก็ได้บางทีก็แบบ มันก็ออกกำลังกายเนอะเดินอ่ะบางทีถึงห้องผู้หญิงเขาก็นอนไม่ทำอะไรเลยอยู่แล้วอ่ะ ถึงห้องไงก็กลับมานอนอยู่แล้วฉันว่า เอาจริงก็มันก็แล้วแต่คนนะว่าไงว่าคนคนก็ถือบางคนก็ไม่ถือแล้วแต่ความสะดวกถ้าเราไม่ว่างก็ไม่เป็นไร